สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ พอดีว่าตัวเนี้ยนะครับรีโมท T14 ของเพื่อนสมาชิกผมมันมีปัญหานะครับ ตรงที่ว่า stick เนี่ยมันทำงานไม่ตรงนะครับ ก็คือเรื่องของตัว rudder นะครับ เดิมทีมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะวิ่งมั่วเลยนะครับ มันจะข้างหนึ่งจะได้100อีกข้างหนึ่งโยกไปแล้วเนี่ย มันจะได้แค่ศูนย์หรือบางทีโยกไปแล้วเนี่ย มันเด้งกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือมั่วนะครับ แล้วก็ตัว stick ขวามือนะครับ มันจะไม่อยู่กึ่งกลางนะครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะมันจะไม่อยู่กึ่งกลางจะไม่ศูนย์นะครับทีนี้วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็ให้ลองเข้าไปที่ hardware set นะครับ แล้วก็ไปที่ calibrate นะครับ คือวิธีนี้นะครับจะแนะนำในเรื่องของการ calibrate stick นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยให้เอา stick ไว้กึ่งกลางนะครับ ให้ดูว่ากึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับ มาที่ฝั่ง J34 นะครับ กด RTN 1ทีนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ มันจะให้เรา set endpoint นะครับ แล้วก็โยก stick ลงมามุมล่างนะครับ เสร็จแล้วก็โยกกลับขึ้นไปมุมบนนะครับ อันนี้ complete แล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็กลับลงมา เสร็จแล้วก็หมุน cursor มาอีกฝั่งหนึ่งกด RTN 1ที แล้วก็กดแช่นะครับทำเหมือนกันนะครับ โยก endpoint ลงมานะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กลับไปดูที่ Servo Monitor นะครับ แล้วเราลองเช็คดูว่านะครับ ตรงกลางบวกลบ100ไหมนะครับ ตรงกลางต้องเป็นศูนย์นะครับ นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวอื่นจะไม่มีให้ calibrate นะครับ มันมีแค่ stick สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ T14 SG นะครับ ที่มีปัญหาเรื่อง stick ตอนแรกผมไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็เลยไม่รู้ปัญหานะครับ เอาเป็นว่า stick มันเด้งไปเด้งมาแล้วกันนะครับ มัน control ไม่ได้นะครับสำหรับตัว rudder เนี่ยนะครับ ปกติมันต้องเป็นลบร้อยบวกร้อยใช่ไหมครับ แต่ของเดิมมันคือลบร้อยบวกเนี่ยมันเป็นประมาณ5นะครับ ประมาณบวก5แค่นั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ calibrate stick ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย